อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ผ่านการวิ่งมาแล้ว 5 รอบนะครับ ก็มีคำถามเกิดขึ้นในสมองหลังจากที่วิ่งเสร็จนะครับ ก็เพิ่งนึกออกว่ามีนักศึกษาเนี่ยเข้ามาถามผมว่า เงินเดือนที่เอาไปคำนวณภงด1กับเงินเดือนที่เอาไปคำนวณประกันสังคมนั้น มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นักศึกษาเนี่ยเข้ามาถามผมเมื่อเย็นนี้เอง ผมเพิ่งนึกออกหลังจากวิ่งเสร็จ ก็เลยจะมาถามผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับเงินเดือนที่นำไปคำนวณยื่นประกันสังคมนะคะ ก็จะเป็นเงินเดือนที่ได้เท่าๆกันทุกเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักเงินเดือนที่ได้เท่าๆกันทุกเดือน บวกค่าตำแหน่งงานที่ได้เท่าๆกันทุกเดือนนะคะ ตัวนี้จะนำมารวมกันแล้วยื่นประกันสังคม
คือคำนวณจากรายได้ที่ได้เท่ากันทุกเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประกันสังคมเนี่ยนะครับคำนวณจากรายได้ที่ได้เท่ากันทุกเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนภงด1นั้นคำนวณจากอะไรครับ
ส่วนภงด1ก็จะคำนวณจากเงินเดือน บวกค่าล่วงเวลา โบนัส เบี้ยเลี้ยง สวัสดิการต่างๆนะคะ ที่พนักงานได้ทุกอย่างเลยรวมกัน แล้วก็ยื่นภงด1 ค่ะ
โอเคครับภงด1นั้นทุกอย่างเลยที่ถือเป็นรายได้ ถือเป็นผลประโยชน์นั้นจะต้องเอามาคำนวณภงด 1ส่วนประกันสังคมนั้นจะต้องได้เท่ากันทุกเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็หวังว่านักศึกษานั้นจะได้ความรู้นะครับ และเอาไปใช้กับการทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ